เดี๋ยววันนี้จะพามาดู COMSON sq-8 ครับ COMSON sq-8 คืออะไร ปกติพวกเราก็จะคุ้นเคยกับ ซีเควนซ์ที่ นำเข้าจากจีนนะครับ ใน COMSON sq-8 ตัวนี้ก็คือผลิตในไทย ทั้งหมดเลยนะครับ COMSON sq-8 จะเปิดให้ดูครับ ส่วนประกอบก็จะมี เบรกเกอร์ หกสิบสาม แอมป์ครับ แล้วก็จอแสดงผล สี่ สี่ step มีบอกโวลต์ บอกแอมป์ บอกวัตต์ บอกเฮิร์ตซ์ครับ การทำงานก็คือ สับเบรกเกอร์ขึ้น ก็จะมีปุ่มกดตัวนี้ ดูนะครับ คือเปิดไฟทีละช่องของปลั๊กครับ selector ตัวนี้ก็เวลาปิดเขาก็จะดับไปทีละช่องครับ ไปดูด้านในกันครับ ข้างในก็จะประกอบด้วยตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นก็คือจะมีฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์ใช้กรองไฟก่อนที่ไฟออกจะออกจาก จากปลั๊กด้านหลังนะครับ ปลั๊กด้านหลังข้างหลังก็จะมีให้แปดช่อง ลูกปลั๊กตัวนี้เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ ไม่มีทางติดไฟนะครับ สายไฟที่ให้ไปก็คือ สายไฟเบอร์สี่ครับ เป็นสายทองแดงแท้ สายไฟ สามจุดสี่ สามคูณสี่ นะครับ สายไฟ สามคูณสี่ ดูด้านในก็จะประมาณนี้ครับ มีฟิลเตอร์กรองไฟให้ มี ยู เอส บี ชาร์จ ห้าโวลต์ ดี ซี สองพอร์ต เป็น สินค้าที่ผลิตในประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ใช่จีนนะครับ รับประกันคุณภาพได้ว่า คุ้มค่าแน่นอนครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้ไปก็ เลือกคัดแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยครับ sq-8 ซีเควนซ์ ไทย by COMSON ครับ sq-8 ครับ ซีเควนซ์ ไทย by COMSON